เข้าเพิ่มอีกแล้วค่ะสำหรับ Fortuner 2.V คันนี้เลย รถยนต์ครอบครัว 7 ที่นั่ง ราคาดีมากเลยค่ะ 849,000 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวส้มโอจะพาชมรอบคันและภายในนะคะ อย่างที่บอกค่ะตัวนี้ค่ะเป็นรุ่น Fortuner 2.4V ขับ 2 สภาพสวยๆหล่อๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ ดูไฟหน้าค่ะ ทุกอย่างยังสมบูรณ์เลยนะคะ เป็นรถปี 18 ไมล์อยู่ที่ 150,000 เท่านั้นเองค่ะ สภาพเดิมๆล้อ 18 ค่ะ เดิมๆจากทางโรงงานเลย สีดำดุๆหล่อๆแบบนี้สีนี้หายากนะคะ บอกเลยค่ะมีคันเดียวค่ะทุกคน ราคาก็ดีมากเลยนะ รถ Fortuner แต่ราคาต่ำกว่าล้านคันนี้เลยค่ะ ออปชันแน่นๆ ฟังก์ชันครบๆ ต้องคันนี้เลยนะคะ 2.4V ขับ 2 แค่นี้ก็หล่อแรงแล้วนะคะ โดยเฉพาะสีนี้หายากนะจริงๆส้มโอบอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอนเลย เดี๋ยวพาชมภายในค่ะว่าออปชันมีอะไรบ้าง ด้านในเลยโหฟังก์ชันครบ ตัวมี paddle shift มาเรียบร้อยค่ะพวงมาลัย multifunction หน้าจอเป็น touch screen เรียบร้อยแอร์แยก พวงมาลัยแล้วก็เป็นเกียร์ก็เป็นออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะ Eco Mode ค่ะ Power Mode ก็มาครบสำหรับรุ่นนี้เลย ประตูท้ายไฟฟ้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผู้โดยสารบ้างว่ากว้างขวางขนาดไหนค่ะ เบาะค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ บอกก่อนเลยว่าภายนอกสีดำดุแล้วข้างในก็ไม่แพ้กันค่ะ ดูดีมากเลยนะคะ เป็นหนังสีน้ำตาลนะคะคันนี้สภาพค่อนข้างสมบูรณ์เลย มีแอร์ตอนกลางเดี๋ยวเราไปประตูท้ายมั่งสิว่าด้านตอนท้ายเป็นยังไงกว้างขวางขนาดไหนสำหรับคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ โดยเฉพาะสีดำหล่อมากดุมาก ประตูท้ายไฟฟ้าค่ะ ฟังก์ชันครบเลย เปิดปิดได้สะดวก มาเลยแบบหล่อๆเลยคันนี้ค่ะสำหรับ FC Toyota ห้ามพลาดเลยนะคะ ราคาดีขนาดนี้โดยเฉพาะสีดำด้วยหายากมากค่ะ ราคาดีงามมาก แล้วก็สภาพกริบจริงๆ มาอยู่ที่150,000เท่านั้นเอง ผ่อนต่อเดือนค่ะอยู่ที่ประมาณ 14,000นะ ถ้าลูกค้าเงินเดือนประมาณ 28,000สามารถคนเดียวจบเลยค่ะ ไม่ต้องค้ำเลย เดี๋ยวพาดูรอบคันนะคะ ว่าภายในสภาพเป็นไงบอกเลยว่าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนค่ะสำหรับ Fortuner 2.4V ขับ 2 คันนี้ ราคาดีไมล์ดีทุกอย่างฟังก์ชันเดิมๆจากทางโรงงานเลยค่ะ มี cool box มาให้เราเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ ทุกอย่างเดิมๆจากทางงานฟังก์ชันครบๆแน่นๆ แต่ว่าราคาดียังไง รถครอบครัวจากที่นั่งที่ราคาต่ำกว่าล้านหายากเลยนะคะ แล้วสำหรับ Fortuner คันนี้เลย 2.4V ขับ 2 สีดำหล่อๆดุๆคันนี้เลย ห้ามพลาดเลยค่ะ สอบถามมาได้เลยนะคะ ที่ส้มโอเพชรยนต์เดี่ยวส้มโอจะทิ้งช่องทางติดต่อให้นะ หรือโทรมาเลยค่ะด่วนๆเลยค่ะ มีคันเดียว 0918459213 ค่ะ